เรามาทวนความจำกันก่อนที่เราจะไปอันดับที่หนึ่งนะคะว่าดาราเจ้าฮะนะคะมีใครกันบ้างเริ่มจากอันดับที่สิบค่ะ
ครับ
อันดับที่สิบค่ะน้องเอมเจษยา
มาอันดับที่เก้านะครับหนูอิมอิม
อันดับที่แปดน้องพริมพริมา
อันดับที่เจ็ดครับคุณเพชรรัตนารัตน์
อันดับที่หกค่ะตานกัญญา
มาอันดับที่ห้าครับคุณแป้งออนจิรา
อันดับที่สี่ค่ะวิววรรณรส
มาอันดับที่สามครับน้องแต้ว
ยังไงก็หวานอ่ะ
หวานไป
เอออันดับที่สองค่ะพันช์วรการ
มาพันช์
พันช์
มาถึงดาราเจ้าฮะอันดับที่หนึ่งได้แก่
ไอ้แก่
เหมือนเหรอ
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอันนี้คือกระแส
กระแสละคร
เพราะว่าอะไรดาวเรืองในเวอร์ชันยาย่าเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าตอนแรกมีคนวิจารณ์กันเยอะมากว่ายาย่าหน้าหวานมากจะเล่นเป็นทอมได้เหรอ
ครับ อืม
คือคือในเรื่องเขาไม่ได้เป็นผู้ชายต้องเข้าใจดังนั้นเขาจะเป็นหน้าเป็นผู้หญิงของเขาอย่างเงี้ยได้แต่เป็นสาวที่แสบอ่ะ
ครับ
เป็นสาวแก่นสาวแสบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไอ้ดาวเรืองเนี่ยเขาเขาจนกระทั่งมีคำติดปากตั้งแต่สมัยอดีตคือเชื่อหัวไอ้เรืองเถอะ
แก่น วางแผนแกล้ง อ๋อมาจากนี่
มาจากเรื่องนี้นั่นเองนะคะเป็นคำฮิตติดหูมาตั้งแต่อดีตเลยเนี่ยนะคะมีหลายคนที่เล่นตั้งแต่ในอดีตนะคะลัลนาสุลาวาน
ชื่อหัวเรือ อืม
อัชรารอดศาสตรานะคะจริยาแอนโฟเน่อุ้มสุริยากรนะที่เราเคยจำกันได้สมัยนู้นเลยนะคะแล้วก็มีนี่เลยค่ะยาย่าโอรัสยามาแสดงคู่กับคุณปอทฤษฎีเอ้ยเรื่องเรื่องเมื่อกี้ทัดดาวก็ปอนี่
เวอร์ชันล่าสุด ปอ
ปอชอบทอมเหรอ
ไม่ไม่ใช่บุคผมว่าบุคลิกของคุณปอเขาเนี่ยเขาจะเป็นละครที่มันแบบเป็นลูกทุ่งบ้านๆอ่าบุคลิกของเขาหน้าตาเขาเนี่ย
<laughs> อ๋อเหรอ ดูบ้านๆดูเออดู ดูไม่รู้เลยว่านี่คือผู้หญิงปลอมตัวมาใช่ไหมปอเออ
อ่า ละคร
อ๋อจ้ะ <laughs> ฉันก็อินอ่ะ
ไหนบอกว่าให้คนดูดูแบบสบายๆไม่ต้องไปซีเรียส
ก็ฉันอินกับพระเอกอ่ะมีอะไรปอปอปออ่าละค่ะเรามาดูกันนะคะสำหรับท่านดาวบุษยาตอนแรกเนี่ยนะคะหลายคนถามว่ายาย่าจะเล่นได้หรือเปล่านะคะเนื่องจากว่ายาย่าเป็นสาวกิ๊กกุน่ารักเล่นอะไรเงี้ยกับ
อ๋อปอปอ ครับ เล่นได้ไหม จะไปเป็นทอมได้ยังไง
จะเป็นผลปรากฏว่า ไอ้เรื่องนะคะเวอร์ชันยาย่าฮิตขึ้นมาอันดับหนึ่งเลย
ดังมาก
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 ดังมากดังแบบไม่น่าเชื่อเลยตอนนี้ยาย่ากลับมาเป็นผู้แตกซูเปอร์สตาร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เออหรือว่าตัวจริงยาย่าเป็นทอม
ไม่ได้เป็นแน่นอน
<laughs> กลับเข้าเรื่องเดิมอีก
สำหรับยาย่าเนี่ยนะคะเธอบอกว่าเอ่อเรื่องฉากเตะบูต่อยอะไรต่างๆเนี่ยยาย่าไม่ได้ใช้
<laughs> เออ
stand-in เลย
เล่นเองเลยเหรอฮะ
เล่นเองเลยเขียวเองจริงๆเลยนะคะ
โอ้ระวังเจ็บนะจ๊ะน้องยาย่านะบางทีเล่นพวกนี้มันมีพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอ อ แล้วเธอก็รับบทได้กากันน่ารักมากนะคะจนกระทั่งตอนนี้เธอกลายเป็นดาราเจ้าฮะอันดับที่หนึ่งน้องยาย่าค่ะ
อ่ะ ยินดีด้วย นะครับโอ้โห ถ้าไม่อยากพลาดการจัดอันดับเด็ดๆนะครับในรายการดาราวาไรตี้โพลแบบนี้นะครับแล้วก็คอนเทนต์ดีๆของทางช่อง Star Max ครับซึ่งมีอยู่อีกเพียบเลยรีบกดปุ่มเลยครับ Subscribe ด้านล่างนี้ครับแล้วก็มาติดตามความเคลื่อนไหวได้ในทันทีเลยครับกดเลยสิครับกดเลยรับรองมีเรื่องฮาเรื่องเมาส์ไปมันๆในแต่ละวันอย่าช้าครับกดสิครับกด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  อี